กาแฟเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของโลก และเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทย ปีละพันล้านบาท โดยเฉพาะเกษตรกรบนพื้นที่สูง ซึ่งปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ลดการตัดไม้ทำลายป่า ลดปัญหาการเผาป่า และหมอกควัน ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเกษตรกรส่วนใหญ่ยังมีการจัดการแปลงกาแฟแบบดั้งเดิม ตามวิถีธรรมชาติ ซึ่งส่งผลให้คุณภาพของผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควร อีกทั้งยังพบปัญหาในเรื่องของโรคและแมลงศัตรู ส่งผลต่อคุณภาพและรสชาติของผลผลิตกาแฟอาราบิก้า ในปัจจุบันจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กำหนดให้กาแฟอาราบิก้าเป็นพืชยุทธศาสตร์อันดับต้นๆของจังหวัด และมีแนวคิดจัดทำยุทธศาสตร์กาแฟอย่างเป็นระบบตลอดห่วงโซ่ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ภายใต้แนวคิดวนเกษตรกาแฟป่า เป็นกาแฟรักษาป่าที่ไม่ทำลายระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม นายยงยุทธอ่อนอุระ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดแม่ฮ่องสอน เกษตรที่สูง ได้กล่าวว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีพื้นที่เหมาะแก่การปลูกกาแฟอาราบิก้าที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย แหล่งปลูกกาแฟหลักของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้แก่ตำบลแม่อุคอ อำเภอขุนยวม ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อย ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่เสรียง และแหล่งปลูกกาแฟรอง ได้แก่ในบางพื้นที่ของอำเภอปาย บางพื้นที่ของอำเภอปางมะผ้า อำเภอเมือง และอำเภอสบเมย
กาแฟถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญ ตอนนี้ก็ถือว่าบริบทของการบริโภคกาแฟเนี่ย เราของประเทศไทยเรามีเพิ่มมากขึ้นทำให้ กาแฟก็เป็นพืชตัวหนึ่งที่เป็นพืชทางเลือกของเกษตรกรที่จะบนพื้นที่สูงนะครับ ซึ่งกาแฟอาราบิก้าที่เราปลูกอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยปลูกเพื่อให้ในแนวของวนเกษตรเป็นเชิงอนุรักษ์ป่าไปด้วยในตัวนะครับ จะช่วยลดเรื่องของปัญหาเรื่องการเผาทำลายป่า หรือการตัดไม้ทำลายป่าลงไปได้ ในฐานะที่เราเป็นศูนย์ส่งเสริมเกษตรบนพื้นที่สูงอยู่แล้วนะครับ เราก็จึงนำกาแฟมาเป็นพืช หลักตัวหนึ่งในการส่งเสริมให้เกษตรกร บนพื้นที่สูงของจังหวัดแม่ฮ่องสอน พื้นที่หลักๆที่ปลูกในแม่ฮ่องสอนตอนนี้ที่หลักก็คือจะมีที่แม่ลาน้อย ขุนยวม แม่เสลียงนะครับ หลักใหญ่ๆที่เป็นจุดใหญ่ๆนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันเนี้ยก็เริ่มขยายออกไปทั้งปางอาผ้าปายสบเมยนะครับ ก็เริ่มมีการปลูกกาแฟกันมากขึ้นนะครับ
ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอน เกษตรที่สูง เล็งเห็นถึงการพัฒนากาแฟอาราบิก้า และยกระดับการพัฒนาเป็นพืชต้นแบบและพืชยุทธศาสตร์ของศูนย์ มุ่งเน้นให้เกษตรกรปลูกกาแฟร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน เน้นหนักในการส่งเสริมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ เพื่อให้เกษตรกรสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืน
ของศูนย์เองนะครับ ตอนนี้ศูนย์เราก็ถือว่าเป็นจุดเรียนรู้นะครับ เป็นจุดเรียนรู้สำหรับเรื่องกาแฟ ตอนนี้ศูนย์เองเนี่ยพยายามทำกาแฟให้ครบวงจรตั้งแต่เพาะเมล็ด จนปลูกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายจนถึงขั้นตอนการแปรรูปนะครับ เกษตรกรสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ จะได้เรียนรู้ถึงกระบวนการ ตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายนะครับ เรายินดีต้อนรับ เกษตรกรทุกท่านที่มีความสนใจที่จะปลูกกาแฟเพื่อ เข้ามาเรียนรู้และนำเอาความรู้ที่ได้เนี่ย ไปใช้ใน ส่วนของตัวเองต่อไปครับ
โดยปัจจุบัน ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอน เกษตรที่สูง มีการจัดการกาแฟอาราบิก้าแบบครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการเพาะเมล็ด ไปจนถึงกาแฟแปรรูปพร้อมรับประทาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เกษตรกร สำหรับเกษตรกรที่สนใจ สามารถเข้ามาศึกษาและนำความรู้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตน ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดแม่ฮ่องสอน เกษตรที่สูง โทรศัพท์ 097 920 6304